สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวกันอยู่นะครับ
มาหกเสือถุง
เราก็ไปกินข้าวเช้ากันนะครับ
ข้าวเจ็ด
กินพิงแดดอุ่นๆนะครับ
เจ็ด
เดี๋ยวน้องตองก็จะ กินข้าวพร้อมกันนี่นะครับ
เอาละ
ไปกินข้าวกันนะครับ
ฮะ
แล้วไม่ได้คว้าบ่เลย
ฮะเอาไปเลย
ช่วยได้บ่
มันมีข้าวเจ้าอยู่ควะกินอยู่บ่
เลยน้ำน้ำกระปุนบ่
มีแกงเขียวหวาน
ข้าวไรบดี
อะไรบรีมีชุบ
อะไรบดีมันฮะเขาหือไม่ชุบ เก่ง
ว่ากินชุบเฮ็ดนี่ก็คือโอ้แล้ว
อะไรอะไร
นี่ต้านะลงไปแล้วอิ่มแล้วไปไปดิ้นไป
อืม
ชดชด
ดิ้ง มันมันดิ้งอ่ะ
พูดลงไปดิ้นพูดน้ำมัวมักโต้พู
แต่เราว่ามันหลับไปเพื่อนมันละมา
พอแล้วค่ะพอแล้ว ลูกลูกโก
อ๋อ
เออกินเลย
จ้าพอแล้วพอแล้วลูก
กินเลย
อิ่มแล้ว
โอ้ย
โอ้พอแล้ว
อืมน่าน่า
มาเลย
อืม
ว้า
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว
นะเออมีไรมีไร
หืมหืม
ไม่เอาลูกไม่เอา
เอาตัวเลยเดี๋ยวมันลด
อิ่ม แล้วมันตักโลดหาดปูนปูน ปูน
โอ้ยมันก็
มันกินอิ่มแล้วก็
มุนอุ้ยปุ้ยแล้ววันนี้
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวมัน
เอา
มันระบูได้เห็นมีกลิ่นอันนี้
เกงเขียวหวานเขา
แล้วแต่เธอแล้ว
กินกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็กิน
พี่ตอง นู่นพี่ตองมาหาพี่ตองนู่น
ลองลองดู ลอง
เออความคักคักเลย้
เอ ย
ความคักคักเลย
ฮะ ความคักคัก
กินแน่ กินแน่
เอาเขากิน
เออ ความ
ถูก ก็ได้กูเท่า
แซ่บแซ่บ
เท่าเออ
แซ่บแซ่บอร่อย
หาพี่ตองละ
เท่าเออเท่า
ไปเลย พูดพี่ตองอยู่ใน
เดี๋ยวน้ำละมั้ย
อืม
กินน้ำแล้ว
เอากินน้ำ
แยะแยะละ
กินน้ำ
เด็กอะไรวะยุ่งจังเลย
อ้าคุณเพชรบอกเพชรบอก เฮ้เพชรบอก เออเพชรปะ
อ่าไม่เพชรไม่เพิดดอก กินดีๆ บดเปล่งเชื้อพาน มะเขือ
คุณก็ยะ
จำแจ้ว นี่พัก
อืม ค่ะ
นี่พัก
เออ
เจาะที่ นิชามันมุนละ
เป็นแก้วในจางและเค็มยำอยู่มั้ง
ไม่ทันจำแล้ว ยำเลยจำโคนกูน นั่น ใครมา ว้า
กินข้าวนะครับ เอฟ ซี จะดีทุกคนนะครับ
ใครว่า
เขา มาจัด
ปาก
เลย มันเละ
มาอย่าอยู่เห็ด
แกงเขียวหวาน
เอาคุก
ตันเลย
กินเลย
ไปบอลอยู่
อยากก็กิน
คุกไปบอลอยู่
แบบได้เออ
จะตันหรือว่าเห็นมันดู
กับมดโคก เลย
เออเขาก็เรียกสอง
ดูหนู
คนก็ว่าไม่ได้
อย่างเขาก็เรียกว่าเห็ดตันกับเห็ดหูหนูอันเดียวกัน
คนก็ว่าไม่ได้แล้ว
หนูตุ๊ดตุ๊ดหนูตุ๊ด
บอก
ภาษาไทยเขาเรียกว่าเห็ดหูหนู
มาแดงมาแดง
ภาษาเฮาเขาเรียกว่าเห็ดตัน
ว้ายยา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 
อืม
เจอจึงจึงอิ่มมังปังอิ่มแล้วค่ะ
เรากินจะบ่อย
อิ่มแล้วค่ะ ไหนแพ้น่ะเอาแพ้มันได้ยาย
ข้าเจ้า
แพ้แพ้แพ้ ซุปเห็ดแซ่บได้บ้างไหม
เออ
เดี๋ยวอยู่ถุง
มาเออ
ซุปเห็ดจ้า
นะคะ
พอแล้วมั้ง
โอ๊ยถังขยะได้เอา
พอแล้วว้าวพอแล้วอ๊บอ๊บ
เอามาเก็บเอา เอามาเก็บเอาจน
นั่งลงนั่งลง
เออ
เหยียบถ้วยโอ้ยโอ้ย
เออนะ
บาทนี่เชอะ
นี่เป็นอะไรตก
ขาเทียวดิ
ฉันเชื่อจะกินชุบเห็ดนี่นะ
อืมนะ เอา
เอ้ยตำเลยตำแกงเลย
อืม
เขาก็เป็นขยะเขา
เข้าไป เดินเดินเดิน
อืม
หนึ่งข้าวเจอน้ำมาหนึ่งของมอหนึ่งคุณโอ้ยหนึ่งบลึกกระโดดน้ำ
เดิน เฮ้ย
เจ้าหลานไฟหม้อ
เชื่อพอดี
ชู
เอากล้องมา
นะแม่
ชูก็ไปนอนอยู่เรา
เออปิด
มันอายหูจะกระปู
อะไรแบบ
เจ็บเอง มีแต่หนังนานนี่
กินอร่อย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 
ไปไหม
ล้างล้าง อืมไม่
ว่าลูกสลากไม่ได้ลง
นี่ลงจะโกนนะ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวเร็วเร็ว
โอ้ย
เออนั่งอืม
นี่นะ
เอาเอา
นั่งเอ้ยเห็นล่ะ
เออเด้อ
เออนั่งไอ้ตองนะ
จำเนาะจำเลย
จำดูสิ
อ่ะอ่ะปุ่นละจำอ่ะ
จำคอยอยู่
อืมเอาเลยจำเอา
ตัวเป็นจำ เอาเอา
พอละ
โอ้จุ่ม
อ่าจุ่มหมดมือ
โอ้โห
เอาเอาละบ้าไม่ได้กิน
ความความความ
ความรักไม่กิน
ความ
ความความ
ป้า
เบิ่งเด้อลิงน้อยนี่เด้อ
นะ
อันขมับมันพอเป็นพอ
นี่ มันตกตะแคงลิง
ไอ้
ป้า
น้อย
เยอะเยอะ
อันเลยเนาะ
เหลือนี่
ลิงน้อยดื้อ
เยอะ
นาบูนาวายเชือกแม่เพิ่นมาเช็ดเลย โอ้แม่เบิ่งเนาะ
เธอว่าเขาไม่เห็นมันตกที่แรกมันได้โทรศัพท์อยู่
ตกนาบูนาวายหมดว่ะ
ตกตุ้มก็ไล่งานเขาเลยว่ะลูกดื้อ
ขมับแดงเว้ย
อ้าวมองตามันคือเพื่อนเหรอ
เออ
ตกตะแคงยังวะ
กระดูก
อ๋อ
วันหัวมันหิน
อืม
มันดึง
เออ
น่ะมันเนี่ยมันดื้อ
มันดึงก็ตกกระแค่
วู
กิน้ กินข้าวอ้าวเออเอ้ยกินข้าวผู้เดียวเลยกิน เออจำบ่แจ้วนี่ ฮะจำแจ้วนี่
โอ้ยเออ
เอาแกงเขียวหวานเนี่ยอ่ะ โอ้ยเยอะกระทังหลายเลย เขาก็เจ็บแล้ววันนี้เชื่อ มีหนังดีๆ
ดื้อๆเด้อเฮ้ย
เอออ่ะกินกิน อ่ะจำอ่ะ
ไปไหน
แปะแปะโอ้ยเอาตองละลมละ รูดเธอมาปานกบ
กบเพิ่ง หนึ่ง
หาคืออิ่มจะก็ยังเยอะเดียว
บางแน่
นะคืออิ่มจะก็ยังเยอะเดียวไหม
จ้ะกินที่ย่อหมดมือผมน้ำมันสาวไม่ใช่ไปที่เราเราต่อ
อืมคืออิ่มจะก็ยังเยอะเดียว
ได้หมูเมนอ่าว
อืม
หมดมือผมละ
อืม เยอะกินแล้วเอาตองลมละ
กินข้าวกันไป
ตกตะแค
อ๋อ
ตอกตกตะแคเฮ้ย
คือ
จักรจี
เป็นด้านตีนคืออีแล้ว
คืออะไร
ตอกแล้วตกตะแคได้
กินหนังเอาตองมายืนได้ไหม
คือแท้ โอ้
มามา
เอา
มาตะโกนเลยกินข้าว
ไม่ได้กินโอ้ยไปเยอะไปเยอะลูกกาเยอะ
ไปหาได้ไหม
ไปเยอะ
ไป
นี่มา
ได้ไหม
ลงมา
มันมีให้เหรอ
โอ้โหโหโห
เออ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยลงเด้อ เออ
ไป
ไปหาบักโต
ลมซะเนาะ
นั่น
ไป
ไปไปห้ากะละมังคุณเด้อ
กินเลยเฮาบัดนี้
อุ้ยจง
โอ้โอ้
กินข้าวเลยเฮาบัดนี้
โกน เออไปเบิ่งกะละมังหู
มาพี่
นี่ไปเลย
มาพี่มา
โอ้
อืม
ลงมาได้บ่
โหโห
เออลงกะลังลง
ไปนั่งกินยาพวก
ไป
โอ้ยไปนั่งกินยาพวกไป
ลงมา โอ้ย
โอ้ยไปเอา
มันจะอยู่นำ
มา
น้อยไปเอามาน้อยเด้อ
มันจะอยู่นำปะ
มา
ไปพุ่นพุ่นพุ่น
แน่ มาพี่ มาไม่
เฮ้ย
มาเยอะ
เอาโมกก่อนบ่
มาบอกลงกลางกันเห็น
โอ้ ขี่รถอีลาไหม
ไปนั่งกินยาพวกไป
ขี่รถพายายกินข้าวกันเด้อ
บ้านก็เห็นมา เยอะ
ยายกินข้าวก่อน
พวกมาตาย
ขี่รถเด้อ มาก็เข้าไปแล้ว
มาไหม
จะ
ผมแก่มาแล้ว
เดี๋ยวไปขี่รถไปบึ้นบึ้นเด้อ บึ้นบึ้นบึ้นเด้อ
พวกมาตาย
รถสองมันจะมาถึง
อืมอืม
ฮะ
นี่ลงมา
คือเผ็ดแซ่บ
เอาเลยค่อยมากินอันนี้ อันนี้รู้สึกมาอันนี้รู้สึกมันเผ็ด
ช้อนนะชด ชดชดชด
ค่อยไม่มากกินนะ
เดี๋ยวมันก็ได้ให้ตู้เย็น
มาไหม เยอะ
มันนั่นมันก็เป็นเลย
แบบแบบไม่ไม่ชอบกินน้ำแบบเขา
ลงเลย
ผมมันคือตังตังตัว
จอกเลย
เอาเลย น้ำแกงเจ้าโคตรแล้ว
แซ่บ อืม อืม อร่อย ไปบ้าน
เปิดเพลงแล้วดอกเลย
อันนี้
จะปิดเสียงเพื่อเบิดเลย เสียงไม่เท่ามาอะไรอ่ะ
อืม
เขาตีเขา
อืม
มา
มันมาแบบ
ไป ขี่รถเด้อ รถงานพาเด้อคอยไป
คุณไหนคุณไหน พี่เอ้ย
ขี่รถเทินห้าง ไม่ไป
ไม่ไปบอกห้ามขึ้นเลยทีเดียว
อืม
โอ้ย คุณจะนั่งทับอะไรแล้วตักใส่ซ้าย
โอ้ยไม่เอ็นโทรศัพท์อ่อน
เกือบหอดมือหอดมากวางไฟมันอ่อน
ยาเตะ ยามาไปเอกขากองบอก <laughs> ล้มลงมาแล้วแต่ตุ้ม
ว่าแล้วลมพัด
ไปไปที่รถไปไป
ดองแดงโอ้ยตกใจ
ยายกินข้าวกันที่รถถึงเลย อืมยายกินข้าวกันเด้ออืมเออไปไป ไป อืมแบบอืม
กินพวกนั้น
ถึงบ่ มันไม่เผ็ดมันไม่เยอะเลย
มันเป็นข้าวเหนียวแล้วข้าวนี่
เขาหุงข้าวไม่สุก
อืม
ข้าวนี่นะหนุ่มไหน ข้าวมาปูกันเธอหน้านี่บ่นี่นะ
ข้าวหุงไม่สุกเพื่อแล้วในข้าวกัน ข้าวกันข้าวเหนียว นึ่ง เนื้อ
เนอว่าถามนะว่าข้าวเจ้าหรือข้าวเหอะนี่
เจ้าอันเถอะ
พระเจ้าอันนี้มันต้องหนึบหนึบนะ
เออ มันคือมันคือได้สีแบบนี้นะมัน
เขาเขาซื้อมาจากตลาด
ข้าวเจ้าแบบใหม่
บางทีแกเธอกันนอน เรื่องเสือ
แบบใหม่วะนี่
ข้าวไรเบอรี่อันข้าวเจ้าไรเบอรี่ แก
มันอ่อน
พ่อ
อืม อืม
พ่อรู้ไหมหนูตื่นเพราะอะไร
ตื่นเพราะหมูโทรมา
ฮะ ไม่ใช่
ตื่นเพราะไก่
อะไรคะ
มัดกัด
ขันบ่
ไหน
ไก่คุบ่
ที่แล้วบอกดูเออ
ไม่ได้กินเลยจง
ตื่นเพราะเพื่อ
เออตื่นเพราะว่าหนูนอนดิ้นแล้วเออ
ตกเตียงบ่
อะไรวะ ไม่ แค่ เพราะว่าหนูเตะเพราะว่าแบงแล้วหัวหนูก็ไปแบบอยู่แบบเนี้ย ข้างๆใกล้เตียงอ่ะ เออนั่งดีๆ
จำ
เอ๋อ
จำนะแม่คำใหญ่กันเหรอ
เออเนาะ
นับมึงรู้จักค่ำ
ว่างมันเอ็นอย่างนี้ไว้เนาะ
อืม
เอ็นอย่างนี้เนาะ ฮ่าฮ่า เรียกว่าฮ่า
อืม เรียกเล่าวะ
น้ำขึ้น
บ่
อะไรต้องเข้ามา
เรียกหนูเรียกหนูฮ่า ไปแล้วโอ้ย
ตกละ
ไปที่รถไป เรียกฮ่าฮ่าจำมือเจ๊เจ๊ ไป ที่รถเด้อ ยังได้เท้าเด้อ
ราคาไปเมื่อเอา ยังเห็นเหรอ
ยังไม่ได้เท้าที่รถเด้อ
โอ้หนังไปแล้วจ้า
อืมไปเลยเออดูไปเลย แม่มาซักให้ยาย
ถ้าไหล
เอาไปเกลือ
ไปไป
เอาไปเกลือใกล้
อืมไปเลย
เอาไปเกลือใกล้ผู้
ไปเลย นี่นี่นี่
แบบนี้นะตองกัน
ฮะ
แบบนี้นะตอง
ฮะตอนตอนเลย
น้อง และตัวน้อยผู้เดียวแล้วมั้ง
อ๋อ ตอนน้อยเหรอ เข้าไปแบบนี้ได้เหรอ
ไปนอนเกลือคือดินเลย
ตอนน้อยหนูเป็นแบบนี้เลยเหรอ
เออ
ที่ให้แม่อยู่อ่ะ ที่ให้
ค่อยบอก
อืม
ตอนน้อยนะ
อืม
ตอนนั้นป้าอู๋ก็อยู่เหรอ
มันที่ให้แม่ทำตอนเขาเขาร้องไห้หาข้าวหาเพื่อกินแน่ลูกนะมันต้องของหวานเลย
เออ
รู้แต่ของก็ตลาดยังกินหลาย ไม่กินเนี่ย ไม่กินนะเออกินของหวานก่อน
อืม
เออกินข้าว กินกินข้าวก่อน กินจะเด้อเลยบัดนี้
นี่ครับ ไหน
อืม
พักก่อนนะมันกินของหวานจะติด
ครับ
พักก็ลำกินก้อนหมู
แล้วก็เชื่อถือไม่ได้เชื่อนั่นนะ <laughs> ถ่ายไว้
อันนี้จ้ะ มากินมะเขือเทศได้ไหมจ้ะ
จ้ะ
มะเขือเทศมันใหญ่
ก็ขอแค่สีแดง
ใส่ถุงมา
อืม
ก็จะกิน
กินแบบลูกทุ่งน่ะ
ไม่ได้ซื้อมาวะใช้ซื้อวะ
มันแซ่บนะ
ไม่ค่อยละ
อ๋อมันกินแล้วมันโกรธ
กินกินนะ อืม
มาเลยนะน้ำมาทุเรียน
น้ำมันทุเรศไปได้เสีย มะเขือเทศแต่ว่า
มะเขือเทศ
เมื่อซื้อมาก็ เรากินเมง หน่อยใหญ่
ไม่ได้กินไม่รู้
ไม่กัดกินเลยกินเป็นโน่นเลย
เปล่าๆก็ได้ อืม
เหมือนถ้าไม่จำมันอันนี้มันมันแซ่บ กินน้ำมันนะ
อืมกินสดๆก็อร่อยนะมัน
เมื่อกินนมเลยนะ ใจปุกใจเกลือใจกินนมนอน ใช่ที่ไม่ละที่ดินนะ นกขาไม่กิน มันไม่ได้นอนมัน ตามันนอนนอน กินเนี่ยต้มผักต้มจืด ต้องมีประโยชน์
มาแม่ เลยเหลือเงินแต่อาจจะลงไม่ได้ประหันอ่ะ
กินนะ
ไหลลงมาอืม แล้วก็จะยุก็เธออยู่
มันก็ชุดกันมะเขือ จ้า
อ่ะ
ไม่ทอดนี่
คือกล้องของเขา
ค่ะน้องตองก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มายา